เด็กพวกนี้ก็ติดสอยห้อยตามมาด้วยถูกต้องไหมฮะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยต้องการจะทำก็คือเมื่อกลุ่มคนพวกนี้โตขึ้นมาแล้ว
สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะ ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็สิออกไปข้างนอกเนาะคือจะไป
และเป็นคนที่อยู่ในโครงการดาก้าของโอบามาทรัมป์บอกว่าอยากจะส่งพวกเขาออกนอกประเทศกลับประเทศต้นทางไปเพราะว่าเป็นผู้อพยพผิดกฎหมาย
ซื้อยาเนาะซื้อยา ทาแป้วเพราะว่าสิออกมาตั้งแต่มื้อก่อนก็บ่ได้ออกมาเนาะ หากออกมามื้อนี้แล้วก็สิไปซื้อ
สิ่งนี้แหละครับเมื่อไบเดนกลับเข้ามาสู่ตำแหน่งนะฮะแล้วก็มาอยู่ในอำนาจไบเดนบอกว่า
ยาทาแป้ว แก้ ป้องกันแผลเป็นเนาะแล้วก็ไปซื้อ
เราต้องคงโครงการนี้ไว้
ผ้าก๊อซเพราะว่าเวลา
ไม่เพียงแค่คงโครงการนี้ไว้ด้วยนะครับไบเดนเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันกฎหมายนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การ
ทิพย์อาบน้ำแล้วก็มันจะเฮ็ดให้น้ำถูกแผลมันเนาะ ก็เลยแบบว่า
คุ้มครองทางกฎหมายให้กับ
สิไปซื้อผ้าก๊อซมาพันไว้คือเก่าเนาะที่จริงหมอบอกว่าตอนนี้ให้เอา
คนที่ไม่มี document ไม่มีเอกสารที่อเมริกา
ผ้าออกได้แล้วบ่ต้องใส่แล้วแต่ว่า
แล้วก็อยู่ในเมืองอย่างผิดกฎหมาย
ยามอาบน้ำก็ต้องใส่คือเก่าเนาะพี่น้องก็เลยสิเอาไปซื้อแล้วก็
เพื่อที่จะนำไปสู่นะครับการมอบสัญชาติให้กับคนกลุ่มนี้ด้วยซึ่งมีจำนวนอยู่ประมาณ 11 ล้านคนในสหรัฐถือว่าเป็นจำนวนมหาศาลพอสมควรนะครับอันนี้เป็นแนวทางแก้ปัญหา
สิไปซื้อยาจีนเนาะพอดีมี แฟนคลับทางอเมริกาเพิ่นแนะนำให้ซื้อยาจีนมา อิหยังว่าชื่อบ่จื่อเนาะ
ของโจไบเดนที่หลายคนเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยแต่ว่าหลายคนก็เอ๊ะอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
<laughs> จดไว้อยู่เนาะพี่น้อง อันนั้นแล้วก็สิไปซื้อยาจีนมาใส่เพื่อว่า
เพราะว่ามีผู้อพยพเข้ามาในสหรัฐมากมายเหลือเกิน
ป้องกันแผลเป็นคือกันเนาะแล้วก็ จะไปซื้ออันหนึ่งเนาะพี่น้องก็คือ
เรื่องต่อมานี้เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะครบรอบ 100 วันด้วยซ้ำก็คือการขึ้นค่าแรงนะขึ้นค่าแรงรายชั่วโมงเป็น 15 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงสำหรับคนงานนะครับแล้วก็ลูกจ้าง
เอาไปซื้อทุเรียนเนาะเห็นน้องอูโพสต์ว่าอยากกินทุเรียนเนาะทิพย์ก็เลยว่าจะ ไปซื้อฝากเมือให้น้องกินเนาะเพราะว่าอยู่ร่องซานมันบ่มีเนาะแต่ก็ บ่แน่ใจว่า
ที่อยู่ภายใต้สังกัดของหน่วยงานราชการนั่นเองนะครับ
ขนส่งเขาสิเปิดบ่เนาะพี่น้อง เด้
เว็บไซต์ของทำเนียบขาวนะครับเขาออกมาเผยข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่า Biden Harris administration issues an executive order
อรุณเปิดอยู่ อันน่ะขนส่งเปิดอยู่เนาะคือสิได้อันไปส่งอยู่เนาะพี่น้องก็เลยว่าจะ ไปซื้อแล้วก็ฝากเมือให้น้องอูเนาะแต่ ว่าอันนี้ทิพย์บ่ได้
to raise the minimum wage to $15 for federal contractors.
บอกเพิ่นว่าสิซื้อให้เนาะ เดี๋ยวส่งไปเซอร์ไพรส์เนาะพี่น้อง
Federal contractors ตรงนี้ก็คือลูกจ้างของภาครัฐนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็คือทางไปเนาะ กำลังไป
ปรากฏว่าแอดมินของไบเดนแล้วก็แฮร์ริสคำว่า administration 2023 มันอาจจะเป็น
อ้ายเพิ่นมาเวียกเพิ่นแล้วก็เลยแบบติดรถมานำเนาะ
15.2 หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเขาเอาเงินเฟ้อมาให้ด้วย มันจะเป็นการเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะตามครรลองแล้วก็สภาพเศรษฐกิจ
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดร้านขายยาแล้วเนาะซึ่งอันนี้ทิพย์ก็จะมาจือแล้วค่อยมาเทื่อเดียวเนาะพี่น้องแล้วก็ถามคนแถวนี้มาเนาะนี่เราสิมาซื้อยาตามที่อันน่ะแฟนคลับแนะนำ ร้านขายยาจีนเนาะพี่น้องมีร้านเดียวในเวียงจันทน์บ่หรือว่ามีหลายร้านก็บ่รู้
哎，
สวัสดี
哎呀，
ซื้อแหน่ ยา วินนานวินนานปลายาว
你那朋友
ยา5 บาทแม่นบ่
เอายาทาอ่ะ
แม่น
เรา3万9啊，给付呢？
มันเป็นฝุ่น
你那把药付呢3万9啊。
อันเพิ่นบอกว่ามันเป็นยาฝุ่นเนาะยาฝุ่นเอาใส่บาตร
ซื้อซาลาเปาแน่
ยาใส่บาตร
39,000
ถ้ามันเป็นฝุ่นแม่นบ่
อันนี้นะ 太酷啊！
ฮะ โอ้ยูทูปเบอร์
对吧？
เบิ่งกันเนาะ
要没去买呀？
หน้าตาเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง ยาทาแป้วมีบ่อยู่นี่
方案对，
มันมีแต่ยาจีนเนาะ
该包啊贵，东西蛮多。你看不要，看不掉了，改了。
ได้ หอมเนาะ มันเป็นฝุ่นคือสิแม่นแล้วเนาะเพิ่นบอกว่ามันเป็นฝุ่นๆว่าซั่นนี่เฮาก็ได้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ซื้อเหรอ
กินบ่ เอาก้อนเท่าไหร่ก่อน
อันนี้ใส่หมู6,000อันนี้ใส่หมันก็หัก
อันตัวนี้มันหยัง
มันเขา
ตัวนี้6,000วะ
เออ
นี่ถึงกินบ่ทุกคนกินบ่
อันนี้ครับ
อันนี้นี่เขาเอิ้นว่ามันโทบ่
มันเขา
เออบ่เคยกินเคยเห็นแต่ในหนังจีนเนาะ
เอาวะสิเอาวะอยู่ถึง
เอาใส่หมู
จะ
อันนี้มันใส่หยังเกาะ
ใส่เพื่ออันนี้ใส่ใบเตย
เออ เอาเปลือกหนึ่ง
เออ
เอาใส่หมู
โม
ไปเอายัง
กูสิกินซองกูสิกินซองก่อนอยู่ถึง
เอาใบเตย
เออ
เออเอาหมูซองก่อน
อันนี้สองอันนี้สองอ่ะ
เอา สู้บ่กินวะอยู่ถึง
อ่ะ มันโทแหน่อันหนึ่งเอาซองก็ได้
อันนี้ซอง
เดี๋ยว
อันนี้บ่ฮู้ว่าที่เคยเห็นแต่ในหนังจีนน่ะอยากฮู้ว่ามันเป็นหยังมันโทนะเวลาแบบคนบ่มีข้าวกินน่ะเขาสิกินมันโทเนาะแม่นบ่
แม่ แม่แม่
มันเป็นมันบ่หรือเป็นแป้ง
แม่ เราใส่สองถุงนะ
สองสอง
อันนี้
<laughs> มันโท
ไอ้ถุง
มียาทาแป้วบ่
ฮะ
ยาแบบอันน่ะเป็น
นี่นี่
ผ่าตัดหั่นน่ะ
นี่นี่
แล้วบ่ให้มันเป็นแป้วหั่นน่ะมีบ่
เอออันนี้ก็ได้นะ
อันนี้ก็ได้ปะ
เออเนี่ย
เอาอีกก่อนหนึ่ง
อันนี้
เป็นเท่าไหร่
เก้า 72
เป็นเท่าไหร่ก่อน
32
32
อ๋อดีอ๋อโง่ดีกว่า มันเป็นไงมันโทนะ
แป้งละละ
<laughs> เคยเห็นแต่ในหนังจีนเนาะแบบว่าอันนั้นเขาสิกินมันโทเนาะในหนังจีนน่ะที่เห็นมาตั้งแต่น้อยๆนะที่คิดว่ามันต้องเป็นคล้ายๆคือมันเผาเนาะ มันเผาแม่นมันหยัง
บ่มีหยังเลย มันก็แป้งละละ บ่แซ่บคือแป้งซาลาเปาซ้ำอีก
มันเป็นแป้งซื่อๆคือว่ามันสิเป็นคล้ายๆคือมันเผาอะนะ
มันกินต่างข้าว
60โอเค โอเคนะ
ขอบใจ
ดังทั่วโลกแล้วบัดนี้น่ะ
ฮะ
ไปฮอดยุโรปพุ่นใด
วะ
คือมักจะมาอัพรูปการใช้ชีวิตประจำวันให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ
พี่น้องอันนี้ก็คือกินมันโทเป็นครั้งแรกเนาะ
ผ่านใน Instagram โดยแต่ละภาพนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่า
เวลาเบิ่งหนังจีนแต่ละเทื่อหั้นสิแบบว่า
ต้นไม้เป็นอย่างมากแถมนอกจากนั้นยังชอบปลูกผักสวนครัวและทำกับข้าวกินเองอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่น่าทำตามมากเลยทีเดียว
เห็นเขากินน่ะคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง คิดว่ามันสิเป็นแบบแข็งๆเป็นกึดๆคล้ายๆฝุ่นคล้ายๆมันเผาซี้นะ
อันดับที่ 3 โอปอและหมอโอ๊ค นอกจากจะมีครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นแล้วนั้นบ้านก็ยังน่าอบอุ่นอีกด้วย
แล้วมันเป็นแป้งคือ
จากที่เห็นการอัพลงในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆสวนแห่งของบ้านนี้ก็เต็มไปด้วยต้นไม้แถมยังได้เป็นมุมถ่ายรูปของให้กับแม่โอปออีกต่างหากบ้านนี้ดูแล
แต่ว่ากินไปกินมาแล้วแซ่บอยู่แล้วเนาะ ตายเมารถ
เพิ่งอยู่ทุกมื้อก็ยังเมา
สบายตาอบอุ่นทั้งบ้านและครอบครัวจริงๆ
มิน มินรถ
กูทั้งเลี้ยงแอบไปใส่มึงอะ
อันดับที่ 2 ก๊อตโบพระเอกสุดหล่อสายจิ้นอย่างหนุ่มก๊อตจิรายุที่มักจะอวดภาพบ้านที่อาศัยอยู่กับแฟนสาวคนสนิทโบวิชวาของบ้าน
ตอนนี้อยู่พี่อันนาเพิ่นอันอัปเกรดใหม่เนาะพี่น้องไฟ
ที่ต้นไม้ที่บ้านไม่ว่าจะนอกบ้านหรือในบ้านก็ให้
เยื้องทางเพิ่นเปลี่ยนแบบใหม่แล้วเนาะอันนี้ก็คือบริเวณประตูไส้ขาง
ดูอากาศ
กงเงินขางกับตอนที่เราไปเนาะนี่
มากกว่าเพราะที่ผ่านมาเธอจะเคยมีคนเข้ามาพูดคุยอยู่บ้าง
อันนี้ก็คือบอนมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะทุกคน แต่ว่าได้ยินว่าเดี๋ยวนี้เขาหันย้ายไปแต่ละแขวงแล้วเนาะสำหรับการเฮ็ดพาสปอร์ต
รู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไม่อยากทำให้อีกฝ่ายต้องเสียเวลา ดังนั้นเธอจึงอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้คิดว่าจะต้องเร่งรัดหรือรีบร้อนอะไรอยู่แล้วกับเรื่องความรัก
พาสปอร์ตทิปกะไก่มืดกำหนดแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิได้ต่อใหม่บ่ว่ามันสิต่อได้บ่หรือว่าต้องได้เฮ็ดใหม่
เอาคือเก่า
ลองไปลอง เซ็นเตอร์พอยต์เนาะ ซูเปอร์มาร์เก็ตสร้างเฟืองเอ้า มีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วอะ
มันสิเป็นหลอดวะเฉพาะแต่นะ
เขาก็หันเปลี่ยนมาเฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นนำ
เจ็บมัน บ่แม่นวะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณอันนั้นเขาเอิ้นว่า พวกอันนั้นร้านอาหารที่ เป็นหยังเป็นเซ็นเตอร์อะบ่แม่น
เนี่ย
ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านขายทุเรียนแล้วเนาะพี่น้องซึ่งแถวนี้บริเวณนี้ปกติตอนกลางคืนก็จะเป็นร้าน กินเที่ยวกลางคืนเนาะหรือว่าเป็นร้านอาหารกลางคืนที่มีหลายๆร้านติดๆกันเนาะหรือว่าเอิ้นสั้นๆว่าเซ็นเตอร์พอยต์หอยแครงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปิดโตญ้อนโควิด
ประมาณ
มันอันนี้หวะ
9 โมง 10 โมงแล้วเจ้าค่อยเอาออกมาก็ได้ เพราะว่าหาเอามาแล้วค่ะขายเลยนะ
ตัวไหนตัวนี้หวะ
ขายเลย
ร้านที่ทิพย์มาซื้อนี่ก็เป็นร้านของคนรู้จักเนาะปกติเพิ่นจะเฮ็ดร้านอาหารเนาะไอ้สันติแล้วก็เป็น MC ชื่อดังของลาวเนาะพี่น้องแล้วก็เคยไปออกรายการ Take Me Out Thailand เนาะซึ่งทิพย์เคยรู้จักกับเพิ่นสมัยเฮ็ดเวียกเนาะก็เลยว่าเห็นเพิ่นขายทุเรียนแล้วก็เลยว่ามาอุดหนุนช่วยเพิ่นเขาบ่มีลูกอันใหญ่ส่ำนั้นเลยวะ
มันมีแต่ซ้ำเนี่ยนะประมาณนี้นะเขาก็จะยังบ่มักเลย
เรียกว่ามันเป็นลูกใหญ่เลย
สองไม้ 3 โลปลาย
พอดีหมดเด้อ
ว่า
เหลือเท่านั้นเป็นมื้ออื่นจังมาใหม่
อืม
อันนี้เจาะให้กับเจ้าเหรอตก
เจาะบ่เหมือนแล้ว
อัน
มันมีอันหน่วยนึงหันมีได้กินได้อยู่หน่วยน้อยๆนะ
เด้อเขาเจ้าเพิ่นสิเจาะแล้วแล้วน้องเบิ่งจืมอีกก็ได้เจาะเบิ่งจืมอีกก็ได้ เบิ่งว่าเนื้อมันนิ่มเนื้อมันสุกกันตามที่เราต้องการแล้วบ่บางคนมักกินเละบางคนบ่กินเละนะ
อืม
เราจังปอกเด้อ
ถ้าเราอยากได้หน่วยเดียวเลยบ่มีหวะ
บ่มีหน่วยใหญ่หมดอันนี้ก็ลูกค้าอยากได้ก็ยังบ่มีละหมดแล้ว
อ๋อ200,000
โดย เป็นมื้ออื่นหน่วยใหญ่นะ3 โลหน่วย3 โลไป4 โลบ่เห็นมาฮอด ใจเด้อ
โอเค
เป็นจั่งใดบ่เห็นหน้าเห็นตาโดน
เออ
มื้ออื่นเปิดร้านได้แล้วมายามเด้อ
เมื่อไหร่เอ้ายังบ่ได้เปิดอ่ะ
แล้วโควิดเปิดแล้วยังปิดช่วงโควิดนี่เลย
โอ้
ขอบใจ
โอเควันหน้า
ใจเด้อ
โอเค เอ๊ะแต่ว่าบ่มีแก๊สบ่ให้สิฝากไปให้หมูกินน่ะ บ่มีหวะ
แก๊กเหรอ เดี๋ยวนะ
สิฝากไปหลองซ่าน เอาขับฝากที่เนาะอันนี้ก็คนส่งเนาะ
ครับมื้อเช้านี่ก็ไปส่งบ่ มาจิยองให้
บ่เป็นยังไง บ่ขังนี่ยองคนละขาขอบใจเด้อ
In your group?
How many people in your group?
It's just me.
อ๋อ แล้วหนูต้องถามเขา
ต้องซื้ออยู่หานแต่นั่นติ
นี่แหละ
อันนี้วะ
How long am I?
เดี๋ยวเนาะพี่น้องทิพย์สิไปซื้อยาก่อนเนาะ
Gym fitness center.
ยายังก็ว่าดีแป๋วนะบ่ ยายังก็อีดูดอยบ่
หมวกแคปก็หมายถึง
ฮิรุสกาฮิรุดอยฮิรุสกาดิ
และภาษาอังกฤษก็เหมือน
ฮิรุสกา
บางอย่างอาจจะมี2 ถึง 3
ห้านที่ทิมานี่ก็คือเป็นร้านขายยาขนาดใหญ่และก็เป็นร้านที่ว่าขายส่งยาพร้อมเนาะ แล้วก็มีคนมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าสถานที่บ่อนที่ตั้งของร้านขายยานี่ก็พอดีอยู่ติดกับหน้าห้องหมอ150เตียงหรือว่าห้องหมอที่ทิพย์มาผ่าตัดนั่นเองเนาะแล้วก็มื้อก่อนเราก็มาซื้ออยู่นี่
ก็คืออยู่บนยานพาหนะแต่ถ้า abroad
ทิพย์ก็
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไปซื้อยามาเนาะพี่น้องเป็นยาทาแป้ว ฮิดูสกาเนาะ
นั่นยังไม่ขึ้นมาอีก
นี่ซื้อมาอยู่ซองหลอดเนาะพี่น้อง ใส่ ซื้อไปไว้เนาะบ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิถึงเนาะพี่น้อง ป้องกันไว้แล้วก็เวลาไปซื้อยาเนาะก็คือที่พี่น้องเห็นเนาะก็คือจะวางระยะห่างแล้วก็เพิ่นก็ห้ามคนเข้าหานเนาะบ่เฉพาะแต่หานยาหานอื่นๆก็คือกัน จะห้ามคนเข้าหานมีแต่อยากซื้อหยังแล้วก็บอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะไปจัดมาให้เนาะ นี่ก็คือวิธีการป้องกันโควิดอยู่ลาวก็จะเห็นแนวนี้ทุกห้านเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ลังนับย้อนหลังว่าเพิ่นสิต่อล็อกดาวน์บ่หรือว่าสิ อย่างก็หยุดการล็อกดาวน์เนาะเพราะว่าเพิ่นมีคำสั่งล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่20เดือน4หรือว่าเดือนเมษาจนฮอดเดือน5มิถุนาเอ้ย5พฤษภาเนาะก็คือมื้ออื่นเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งว่า สิต่อหรือว่าสิหยุดเนาะ
Fall off the plane เนี่ยมันก็จะแปลว่าตก
ต่อไปก็จะไปบริษัทขนส่งเนาะก็คือจะไปส่งทุเรียนให้น้องอูวันนี้ก็ได้ น้องน้องตอนนี้ก็มาหอดอันนั้นแล้วมาหอดบอนแล้วเนาะ ได้ยินว่าน้องอูว่าเมื่อบานน้องอูก็จะมีอยู่ซองอันก็คือ คนส่งอนุสิทธิ์แล้วก็คนส่งทุ่งอรุณเนาะอันนี้ก็คือคนส่งอนุสิทธิ์ เบิ่งว่าเพิ่นสิหาบ่ สบายดี ฝากเครื่องแน่
พัสดุไม่
ทุเรียน
เรื่องบ่ครับ ไปมอบสิทธิ์ก่อน ใช้ได้สิทธิ์ ใช้ได้สิทธิ์ไปมอบสิทธิ์
ฮะ
สิทธิ์ไปมอบสิทธิ์ถ้าเครื่องเสียหายเรามาโซ่
มื้อได้หอดมื้อเช้าบ่
เข้าใช่
อันลง
ไปส่งให้เราได้ไหมแล้วตัวน้ำ
มื้อตอนเช้าเนาะ
ทุเรียน
ว่ะอันนี้ทุเรียนว่ะ
ก็คอยละ
อัน มันบ้านได้แก่ที่
ใจห้อนเองนะก็เราเอง เขาไปติดต่อหาเราอยู่
แต่เจ้าเราเอาวิธีเอาที่ต่อ
เปิดโทรเขาอีก
อันนี้เหรอ เนาะแบบว่าเพิ่น ย้านคือทุเรียนเนาะเพิ่นแบบว่าย้านมันแบบมันแตกหักมันหยังอะเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าบ่รับประกันว่าเครื่องไปฮอดแล้วมันสิบ่เป็นหยังก็เลยแบบให้เราเซ็นแบบว่ายินยอมว่าถ้าเครื่องเป่เพหยังอะนะเพิ่นสิบ่รับประกันเนาะ ก็ที่ก็สิบ่อยากรับทุเรียนเนาะ
17 17ครับ
ตอนนี้เนาะทิพย์ก็สิไปหานขายยาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าทิพย์ลืมอะนะลืมซื้อผ้าก๊อซเนาะ ผ้าก๊อซเขียนบาท
นี่ฝากไว้ อันนี้แบบว่าเป็นโล
ก็มันเป็นกอดที่เขาเขียนบาทเขาผ่านมา นี่แหละ
เท่าไหร่กี่บาท
ขายจังได
5,000 กีบ
มันเป็นอันหวะ
มันเป็นตา มาตัดให้
เพราะเฮาสิเอา ไว้ลายอยู่ก่อนไปไว้เวลา
66,000 กีบ
แต่ว่าเอาลายมานำแต่ว่า เอาอันเดียว ขายเป็นตาเลยเหรอ
แม่แหละ5,000ก็ได้หลาย
ฟ้าทะลายโจร พอแล้ว เดี๋ยว ได้แล้วเนาะพี่ เนาะตอนนี้ทิพย์ก็มาฮอดที่บ้านเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะแล้วก็ หลังจากซื้อยายังมาทิพย์ก็ได้มาแวะตลาดเนาะก็ซื้อแนวกินมากินเนาะนี่ซื้อหน่อไม้เนาะแล้วก็ทิพย์ซื้อเป็น ปลาเนาะ ปลานิ่นเนาะพี่น้องปลานิ่นทิพย์จะเฮ็ดอันนะ ปิ้งกินเนาะปิ้งแล้วก็เนียนใส่มะเขือกิน นี่ แล้วก็ซื้อเห็ดมาไว้เนาะ เห็ดฟางเอามาไว้ สิเนียนใส่มะเขือใส่ปลาใส่มะเขือเนาะพี่น้อง แล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเราก็สิโทรบอกน้องอูเนาะว่าฝากทุเรียนไว้ให้เนาะ สิตื่นเต้นบ่ เอ๊ะมันคือเปิดลำโพงบ่ได้
เดี๋ยวทิพย์
เฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่ โอ้
โอ้ยกำลังสิกิน กำลังสิกินจุ่มสลอง20,000ซับ
โอ้วะ
ส่วนแขกบ่มีเกิบมา
<laughs> เออ
แขกก็เฮียนออนไลน์
เอารถกลับบ้านวะ แต่อยากเนาะ
เออรถกลับบ้านมาค้างโควิดแล้วเมื่อบ่ได้
เออสมอเอาเดี๋ยวนี้เขาอันห้ามออกนอกวะ
อืม
สมอ ดีใจนำเด้อ 20,000 ซับ
ถ้าอีกตุ๊ก
มื้อเช้านี้บ่ทันได้เว้าซ้ำ
เออ อัน อันทายตุ๊กกับแฟนมา ไปจิกมามาหลายคนอยู่
เออวะ เออฝากทุเรียนนะนั่น
เอาผู้สาวอยู่
ฝากทุเรียนไปให้เด้อหาว่าอยากกินทุเรียนสลอง20,000ซับมื้ออื่นฮอดเด้อ
โอ้ ฝากมาทางเด้อ
อนุสิทธิ์
เอาฝากได้ป่ะ
ได้ไปทำแล้วเขาบ่ได้ปิด
มา เออ
เออสลอง20,000ซับนำ
มาขอบเจอเด้อ
เออ
ซื้อมาเขาเดี๋ยว5 โลวะสิฝากมังเงียวคืนไป
<laughs> มันเบิด ได้แต่3 โลป้ายเอ้ยน่ะยัง
เอาว่ามังเงียวสิไปขึ้นเธอแล้วสิฝากไป
บ่ บ่บ่บ่เอ้ยบ่ค่อยกินมะแงวมันส้ม <laughs> ส้มแฮง
มันผสมข้าวฝากตัวเดียว
<laughs>
เก็บไข่มันบ่
ไข้แน่แล้วเด้
โอ้ย
อันนั้นไข้
ติดอยู่เวียงเลยแมันบ่ฟาดบ่ได้
ติดอยู่อย่างเลยจะว่าจะยามได้สิได้เปิดมื้อนี้เขาสิเปิดอยู่บ่หรือว่าสิได้ล็อกดาวน์ต่อบ่นี่
ต่อ14 มื้อ
เขาสิรับล็อกต่ออันนี้
ต่อ 14มื้อ ต่อ14มื้ออีก
ถ้าบ่เมื่อวันที่ 5ที่ 6นี่ละเมื่อบ่ได้ล่ะ
โอ้เมื่อบ่ได้แล้วเพราะว่าพ้นกวนยังบ่ออก ให้ค่ะพ้นกวน สลองเด้อดีใจนำ
เออขอบใจเด้อ
ให้ฮอด40,000ซับไวๆทาอยู่
สาธุ สาธุ
เออ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> อูบ่ฮู้เนาะ <laughs> อูบ่ฮู้อันน่ะซื้อให้เพิ่นเนาะ นี่ อันนี้ก็ส่งบิลให้น้องอูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คืออันนั้นให้เพิ่นได้กินเนาะ เห็นน้องว่าอยากกินทุเรียนเนาะ แล้วก็เลยส่งไปให้กินเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย